สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่517 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174นะครับผม OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผม EP นี้จะมีเยอะนิดนึงนะครับพี่ๆก็คือหมายเลขที่30นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นองค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆก่อนจะเช่าบูชาก็ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมเราก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับนี่นะครับ รูปปั๊มเหมือนนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับปี2482วัดหนองโพนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการหมายเลขที่1นี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับรูปปั๊มเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับพี่ๆเนื้อทองเหลืองรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา750 บาทนะครับผม750 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆดูนะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผม 750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม อยากให้นะครับพี่ๆได้เช่าองค์พระที่ชอบใจที่ถูกใจกันนะครับ นี่นะครับผมหากดูแล้วยังไม่ชอบใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับพี่ๆสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยครับผมทุกองค์ที่พี่ๆได้ดูอยู่นี้นะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา750 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข2นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับพี่ๆนี่นะครับหรือว่ารุ่นขุดสระนั่นเองนะครับผมปี17นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณรายการหมายเลขที่2องค์นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับให้นะครับพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลข2ใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม750 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปี2517นะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผม นี่นะครับมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรุ่นนี้ผมเหมือนจะมีเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงนะครับผมแต่ที่ผมได้มาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พ่อคูณนะครับผมรายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ เปิดให้ในราคา750 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่3นะครับอันนี้เป็นพระ ผง สุพรรณนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ450นะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณรายการที่3นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพระผงสุพรรณองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมองค์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่4นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่4รายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอา450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จรายการนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ นี่นะครับผมลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับท่านใดเช่าบูชารายการองค์ไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมมีมุมไปต่อนะครับผมที่เท่าไหร่ก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ ตะกรุดนะครับผมนี่นะครับตะกรุดรายการนี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับพี่ๆนี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมลองดูกันได้นะครับ เจ้าของเดิมแกบอกผมว่าเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมรายการนี้นะครับ ตะกรุดนะครับผมดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ใน เป็นพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับผมตรงปลายตะกรุดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่5นะครับพี่ๆตะกรุดปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคา750 บาทนะครับผม750 บาทนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่6นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ตะกรุดปู่เอี่ยมนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆดอกนี้นะครับผม550 บาทนะครับผมวันนี้ผมได้มาสภาพเปลือยแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้อยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆนะครับตะกรุดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550 บาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับสำหรับหมายเลข6นะครับผมตะกรุดนะครับ550นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับพาหุรมาหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่7นะครับผม นี่นะครับ เหรียญพาหุรมานนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนื้อทองแดงนะครับเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สำหรับนะครับผมรายการหมายเลขที่7นะครับผมใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมถ้าหากถูกใจก็ อย่าลืมนะครับผมกดปุ่มถูกใจไว้กันด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับหมายเลข7นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่ผมขอแบ่งให้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลารายการหมายเลขนี้นะครับหมายเลข8นะครับผม นี่นะครับ500ขออภัยด้วยนะครับผมเอา400 บาทนะครับผมพิเศษให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าได้สนใจคู่กันกับเหรียญพระหุรมานก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่น1นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับเป็นเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมเหรียญเสมานะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลข9นะครับผม 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ เสมาหลวงพ่อเงินนะครับ500 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325 นะครับ1096 นะครับผม นี่นะครับอย่าลืมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้กันด้วยนะครับพี่ๆถัดมาครับหมายเลข10ครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเศียรโตปู่ทวดนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ หมายเลข10นี้นะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเศียรโตนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆนี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ เนื้อทองแดงนะครับผมรายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับปิดตาปูโต๊ะนะครับผมเงินล้านนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเอา750 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาเงินล้านรายการนี้นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับผม นี่นะครับ750 บาทนะครับผมฝังตะกรุดตรงใต้ฐานนะครับ รายการนี้นะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับผมปูโต๊ะนะครับพี่ๆดูนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดให้ในราคา750นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่12นะครับผมอันนี้เป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมเนื้อเกสรนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ ปิดตาเนื้อผงเกสรรายการที่12องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ750 บาทเหมือนกันนะครับพี่รายการนี้นะครับผม750 บาทนะครับปิดตาปูโต๊ะนะครับผม นี่นะครับฝังตะกรุด2ดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูและสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม แสงไฟอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับพี่ถ้าหากอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดรายการหมายเลขที่13นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพ่อทวดองค์นี้นะครับผมใต้ฐานนี้ครับ นี่ถือว่าองค์ใหญ่อยู่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลข13นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา550นะครับผม550 บาทนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ถ้าได้สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับผมลงกล้องให้ดูได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับหมายเลข13นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่14นะครับอันนี้เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับพี่หมายเลขนี้นะครับองค์นี้450นะครับผมสำหรับสมเด็จไกเซอร์รายการที่14นี้นะครับผม450 บาทนะครับลองดูมวลสารกันได้นะครับพี่ สำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับ พระสมเด็จไกเซอร์นะครับพี่ นี่เป็นผิวด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่15นะครับพี่ๆองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมเหรียญกลมนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเหรียญพ่อกวยเหรียญกลมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญเปลือยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้นะครับผม เอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมหากสนใจรายการไหนสนใจหมายเลขไหนก็สอบถามมากันได้ตลอดเลยนะครับ รูปภาพมีให้รับชมนะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผม ติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์โทรหรือว่า LINE แอดผมก็ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทนะครับรายการที่15นะครับผมถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่16นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับ เหรียญพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมอันนี้เป็นมณฑลทหารบกที่3นะครับค่ายสุรนารีนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญมทบ3นะครับผมพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมค่ายสุรนารีนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับ สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม องค์นี้นะครับ450นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่17นะครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆองค์นี้450 บาทเหมือนกันนะครับผม จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ450นะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆรายการที่17นะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข18เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้เอา450นะครับผมสำหรับจอบพ่อเงินรายการนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี้ยังพอลงกล้องให้ดูเห็นถึงองค์ พระกันได้อยู่นะครับผมแต่บางอันที่ผมได้มาก็ลงให้ดูยากหน่อยนะครับเพราะว่ากรอบเก่านะครับอันนี้เอา450 บาทนะครับผม ถ้าได้สนใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายการที่19นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรูปหล่อรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผมหลวงพ่อเงินหมายเลข19นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมอันนี้ผิวนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับ สำหรับรายการที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็น ลูกสะกดนะครับพี่ๆนี่นะครับลูกสะกด อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมลูกสะกดนะครับจะอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่20นะครับ เอา350นะครับพี่ๆสำหรับลูกสะกดหมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ350 บาทนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมชอบใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆถัดมาครับหมายเลขที่21ครับเป็นปิดตานะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับเอา450นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ รายการที่21นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้อาจจะลงกล้องด้านหลังให้ดูมัวนิดนึงนะครับเพราะว่ากรอบ ถือว่ามัวนะครับผมไม่ได้ลงกล้องให้ดูชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่21นะครับ450นะครับผมถัดมานะครับหมายเลขที่22ครับพี่ๆพระท่ากระดานนะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพระท่ากระดานรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม องค์นี้450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระท่ากระดานนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผม นี่เป็นผิวด้านหลังนะครับ450 บาทนะครับผม450จัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะเนื้อใบลานนะครับพี่องค์นี้ผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ750 บาทนะครับผม750 บาทนะครับพี่สำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมเป็นเนื้อใบลานนะครับนี่นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับผมดูนะครับ นิ้วมือนะครับผม รายการนี้นะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับจะดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผมถ้าหากถูกใจก็สามารถสอบถามเช่าบูชาได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนั่งบนฐานบัวนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมรายการที่24นะครับผม เปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับผมสอบถามมาได้นะครับพี่ๆพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมใต้ฐานนะครับผมมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี19เนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆนี่นะครับ มีรอยจานนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ500 บาทนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปี 2519นะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับถ้าผิวจริงๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็น ประมาณนี้นะครับเป็นเนื้อรมดำนะครับถัดมานะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา650 บาทนะครับผม650 บาทนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆ650 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้หมายเลขที่26นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม750นะครับ นี่นะครับผม กรอบอาจจะมัวนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับ750 บาทนะครับผม ฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่27นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถ้าใดสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมมหาอุตโมนะครับผมปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับปิดตามหาอุตโมนะครับ600 บาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนั่นเองนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ รายการที่28นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับผมนี้น่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคา600 บาทเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่29นะครับผมรายการรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับด้านในก็จะอยู่ในเลี่ยมอีกทีนึงนะครับ พิมพ์ประภามณฑลนะครับผมข้างรัศมีนะครับพี่ๆหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับผมรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคา450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ ลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมด้านหลังตรงนี้ก็จะมีรอยจานนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในเลี่ยมทับเลี่ยมอีกทีนึงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ปู่ศุขนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่30นะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมปู่ทวดรายการนี้นะครับผมเอา350นะครับผมสำหรับหมายเลขที่30นะครับผมหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ นี่นะครับผม350 บาทนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผม 350 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมนี่เป็นผิวด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหากยังดูไม่ชัดอย่างไรก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับ เอาที่พี่ๆชอบใจเอาที่พี่ๆถูกใจกันได้เลยนะครับผมยินดีนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลของค์พระนะครับหมายเลข EP นะครับผมที่รับชมกันอยู่นี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์มาใน LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับตลอดทั้งคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับบอกว่าสนใจนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับเช่าไปแล้วได้รับไม่ตรงอย่างไรนะครับผมยินดีคืนเงินหรือว่าเปลี่ยนให้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ